สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตาม ความน่าจะเป็นของตัวเลขของหลวงพ่อบึงกาฬนะคะหลวงพ่อบึงกาฬเพิ่นได้ส่งไลน์มาให้แอดนะคะซึ่งเพิ่นก็ไปเอาตัวเลขเอ่อทำพิธีเอาจากต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขส่งวิดีโอการทำพิธีมาให้แอดเอ่อให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้มึงนำกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการที่สิไปวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะว่างวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิตรงกับความต้องการของท่านผู้ชมบ่นะคะสิเป็นเลขที่น่าเอาไปลงทุนน่าเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้บ่นะคะเดี๋ยวกลับมาเมืองนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตามหลวงพ่อบึงกาฬนำกันเนาะค่ะเนาะแอดก็ได้ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อบึงกาฬเพิ่นส่งคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งนี่ตามเอ่อมาไล่ให้แอดได้ประมาณ สองสาม มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็สิลงให้ท่านผู้ชมมึงนะคะว่าท่านผู้ชมสิตัดสินใจหรือสิมักหรือสิหยังนำเอ่อหลวงพ่อบึงกาฬบ่นะคะเชิญชมนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะนี่ก็หลวงพ่อเพิ่นได้เตรียมพิธีเตรียมเครื่องที่สิสักการะกราบไหว้ในการที่ทำพิธีขอนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเพิ่นก็เตรียมไว้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตามที่ท่านผู้ชมได้ติดตามพร้อมไปกับแอดนี้เนาะค่ะเนาะนี่คือสิ่งที่เพิ่นเตรียมเพื่อสิทำพิธีขอจากต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ
นี่กำลังสิสวดของวันที่สิบหกธันวาเนี่ยนี่นี่กำลังสิขอให้พิธีแล้วแล้วสิสวดงวดวันที่สิบหกธันวานี่แหละวันนี้แล้วสิบห้าค่ำของวันที่สี่ธันวาที่จะสวดวันนี้ถ่ายถ่ายไว้ให้ดูทุกคนบอกวันที่ด้วยที่สิบหกงวดนี้แหละธันวาปวดบ่ปวดแมนนั่งโดนโยบ่ปวดนี่มันแปลกบ่ท่าน
เมื่อวานนี่ต้มใส่กับจานวิท
อืม นี่แหละ
เรา
มันนั่งนั่นเนี่ยอยู่ในป่า
บ่ใส่ได้จานวิทแนวคนคนบ่เคยกินน้ำร้อนเนาะก็สิกินแต่ใส่กาแฟหั้น
ดงตะเคียนเนี่ยนี่ อืม
ของเรานี่กินกาแฟแก้วหนึ่งกินน้ำส้มก็สามแก้วสี่แก้วพู้นแหล้ว
ป่าตะเคียน มึงโดดญาติโยมสุจะได้ตัวดี
ต้ม กินซื่อซื่อ
<laughs> ว่ามาบำเพ็ญภาวนาอยู่พี่ละ
มันได้มาง่ายง่ายเดะติปู่
อ่าพวกเจ้านะแค่ลงทุนแค่นั้นนะสุขสิได้ปานนั้นยังอันยากอยู่
ตื่นแต่ลูกเช้าแล้วขี้คร้าน้บ่ได้ละ
เอ ยสวดมนต์ ตื่นแต่สองเที่ยวสามเที่ยว
ตื่นยามใดก็นั่ง
หกทุ่ม ทุ่มสามทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง แจ้งสามสี่เที่ยวเถื่อ
โวนกันอยู่นี่แหละ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือตัวเลขที่หลวงพ่อเพิ่นนั่งได้นะคะ นี่นะคะ ก็สิเป็นสองชุดสามชุดสิประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสามตัวนะคะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หรืออาจสิเป็นสามตัวเลขท้ายเลขหน้าก็ได้นะคะให้ท่านผู้ชม นำไปหยิบจับเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะนี่นะคะก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ นี่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางจากหลวงพ่อบึงกาฬนะคะ ที่เพิ่นเอามาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ ได้ชมได้เสี่ยง เอ่อได้นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ลอตเตอรี่นะคะเพิ่นก็มาช่วยมือว่านี่เพิ่นก็ไปซื้อลอตเตอรี่ละเด้อ มีสี่เจ็ดสี่ นะคะ ทั้งเบิดเลยค่ะทั้งหกใบเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่เขามาเมืองแล้วก็ขอให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นแนวทางในการ ไปเสี่ยงซื้อไปวิเคราะห์ไปทำการบ้านนะคะ ในการที่จิตตัดสินใจ เอ่อหยิบจับลอตเตอรี่ในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อบึงกาฬเพิ่นกะ ด้วยความหวังดีอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้มีโชคมีลาภ ได้มีเงินใส่ใส่ปีใหม่นะคะเพิ่นก็ได้มีความพยายามที่สิไปนั่งภาวนาอยู่ในป่า เอ่อต้นไม้ใหญ่นะคะเพื่อจะได้นำโชคลาภมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อบึงกาฬหลายๆที่ หวังดีที่เป็นสะพานบุญที่ให้แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆเด้อค่ะหลวงพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ได้เมตตาสงสารนะคะ ให้ช่อง เจ๊นาง นำโชคนะคะได้นำมาเป็นสะพานบุญมาเผยแผ่ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เขามาชมแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะผู้เขามาใหม่ก็ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ที่สนับสนุนแอดผู้ที่ติดตามแอดมาตลอดนะคะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ขอให้โชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โชคหมานทุกคนนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย